อุ้ยใครเอาไก่ เอฟ ซี มาตั้งตรงนี้เนี่ยกำลังอยากกินไก่ เอฟ ซี พอดีเลย อืมโอเคค่ะฝากป้าใช่ไหมคะลูกค้า ป้ากำลังหิวพอดีเลย โอเคเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์
อยากกินไก่ เอฟ ซี
มาแกเสียง
อ่า เนี่ยลูก เดี๋ยวดูนะ ไหนอ่ะมีไหมอันนี้ไก่ เอฟ ซี อะไรอ่ะลูกมีแต่ถังอย่างเดียว แล้วไก่ไปไหนแล้ว
เอิม
ลงพุงไปหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนี่
นั่นน่ะกล่องเล็กกันฝากป้าใช่ไหมไก่ใช่ไหม
มันไม่ใช่ไก่
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือสุ่มของ เค เอฟ ซี นี่มันจะมีตัวตามนี้เลยนะ
ฮะเค เอฟ ซี มีกล่องจุ่มด้วยเหรอ
นี่อันนี้น่าจะนอนอยู่ อันนี้น่าจะอยู่บนรถ อันนี้อยู่ในถังนี้
โอ้ย มีหลายแบบเหรอ
ส่วนอันเนี้ยเป็นตัว secret ต้องรู้ แต่ว่าเนี่ยเราต้องสุ่มนะถึงเราจะรู้
อ๋อ เราก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไร
แล้วก็เป็นนี้ยืนอยู่แล้วก็ตัวเนี้ยตัวนี้เห็นเขารีวิวกัน มันชอบอยู่ข้างหน้าสุดเลย หนูก็เลยอยากได้ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้มันน่ารักจังสีแดงเลยสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะ
ใช่ เนี่ยหนูอยากลองสุ่มบ้าง
อืมไหนอ๋ออันนี้ใช่ไหม
นี่ นี่มันอยู่หน้าสุดเลยแล้วมันก็ใหญ่
ไหนไหนไหน
มันเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดด้วย
โอ้ไอตัวนี้ใช่ไหมตัวสีแดงเนี้ยโอ้สีแดงนี้ป้าอยากได้จังเลยนะ
นี่อันนี้เล็ก หนูก็อยากได้สีแดง
ถ้าได้ตัวสีแดงขอป้านะ
อ้าหนูชอบ
อืมน่ารักดีอ่ะแล้วก็มันถือไก่ทอดด้วยน่ากินจังไก่แซ่บด้วยเนี่ยใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูสิ
มาเปิดเลยนะ
โอ้ยขอขอขอเป็นตัวสีแดงนะขออยากได้ตัวสีแดง อยากได้ตัวสีแดงก่อนเพื่อนเลยลุ้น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 ค่ะ อืมดูสิจะได้เป็นอะไรอ๋อนี่มันเป็นกล่องจุ่มนะ K
เดี๋ยวหนูเดี๋ยว
เค เอฟ ซีกล่องจุ่ม
นี่ เดี๋ยวหนูเปิดให้ฟ้าเองนะ
โอเค
ให้เผื่อให้ฟ้าได้แบบลุ้น
สีแดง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  โอ้สีแดงนี่มันยังไงสีแดงมันกำลังมันกำลังกอดไก่น่องไก่อยู่นะน่องไก่ โอ
ปึ๊ด้ ปึ๊ด เย้
ฮะได้สีแดงเลยเหรอ
สีแดง
เฮ้ยทำไมมันน่ารักเนี้ยโอ้ยเหมือนไก่ของจริงเลย
น่ารักมากเลย
ใช่เอออันเนี้ยขอป้านะ แม่หนูกินไก่ไปแล้วตัวนี้ก็ฝากป้าสิ
ไม่ได้
อ๋อก็ป้าบอกแล้วว่าถ้าได้ตัวสีแดงขอป้าไง
ไม่ได้
เอาแล้วของป้า
ของป้าเหรอ อ๋ออ๋อ
ไม่ได้เอาแต่กล่องเปล่าไม่เอาสิลูกมานี่ก่อน เอ๊ยยังไม่ทันได้ดูเลย
จะเอามันไปแล้วไม่ให้ป้า
ก็มีเขาด้วยนะเหมือนเหมือนเหมือนเป็น
ตาเขาเป็นสีแดงอยู่ตัวเดียวเลย
ตาเป็นสีแดงไฟลุกเลยเนาะ
ไก่วิงแซบไง
อ๋อไหนน้องถือดูสิถือสิไปจะได้
เป็นวิงแซบเลย
เออไก่กอดนอกกอดกอดน้องไก่วิ่งแซ่บโอ้เขาขี่น้องไก่ได้เลยนะ เออน่ารักดีนะเจ้าตัวนี้นะดูน่ารักจังเลย เป็นผู้พันเหรอผู้พันผู้พันใส่ใส่ชุดสีแดงขี่น้องไก่
ใช่ผู้พันจิ๋ว
เออ สองตัวส่วนตัวอื่นนั้นมันสีขาวเนาะแต่ตัวนี้เขาใส่สีแดงมาเลยนะ
แล้วถ้าตัวนี้จะเสียอะไรตัว secret
สีแดงแรงฤทธิ์ส่วน secret นี้เราไม่รู้เนาะ
อยากรู้จัง
โอ้สีดำเนี่ย secret ยังไม่มียังไม่ได้เลยเนี่ยต้องรอลุ้นนะ
ก็ต้องซื้อเซ็ตสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้คงจะไม่ไหวนะกว่าจะได้ดังนั้นเราก็คงจะแบบ
ซื้อเซ็ตสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เราก็คงจะอ้วนกันพอดีค่ะถ้ากินแต่ไก่ เอฟ ซี อย่างเดียวเนี่ยค่ะ
ฮ่า
โอเคตัวนี้ป้าขอก่อนแล้วกัน โอ้ยอืม
ไม่ได้ หนูชอบตัวนี้
งก งกจัง
เอาก็หนูชอบตัวนี้ แถมเนี่ยมันตัวใหญ่ที่สุด
มันตัวใหญ่ดีเนาะหนักด้วยนะเหมือนน่องไก่ของจริงเลย
ดักหนักจริงนะ
หนักจริงหนักจริงอันนี้คือหนักจริงเลยโอเค
อืมขอกินหน่อยนะ
อ่ะ เก็บให้ดีนะตั้งให้ดีนะสะสมให้ดีนะ อืมโอเคค่ะอร่อยเนาะเหมือนน่องไก่ของจริงเลยน่องไก่แซ่บโอเค
กินไหม
อืมมัมโอ้งามงามโอเค
อันนี้น่าจะมีคนแย่งหนูเยอะนะ
ใช
เพราะว่าปาก็อยากได้ตัวนี้
่
หนูก็อยากได้ตัวนี้ แล้วมัมมี่ก็ยังไม่อยากได้ตัวนี้อีก
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบไหมโอเคไหม
ไม่ได้ นี่ของหนู
อ่ะเอาโอเค อืม